สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของเขางู ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสงครามเก้าทัพ พ.ศ. 2328 การรบที่ทุ่งเขางู แม่ทัพไทยประมาท หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกปราบดาภิเษก ขึ้นเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ครองแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีขาน พ.ศ. 2325 ทางฝ่ายกรุงอังวะประเทศพม่าก็มีพระเจ้าประดุง ขึ้นครองราชสมบัติ และได้ทำศึกชนะเมืองใกล้เคียงต่างๆจำนวนมากมาย จึงมีความคิดที่จะเข้าตีกรุงรัตนโกสินทร์ เพื่อให้มีเกียรติยศดังพระเจ้าแผ่นดินของพม่าในอดีตที่ผ่านมา ในครั้งที่เข้าตีกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าประดุงจึงจัดกองทัพใหญ่เป็น9ทัพ รวมพลทั้งสิ้น 144,000 คน ยกเข้ามาตีกรุงรัตนโกสินทร์ในปีมะเส็ง พ.ศ. 2328 กองทัพที่สองของพม่า การรบที่ทุ่งเขางูนี้เกิดจากกองทัพที่สองของพม่า โดยมีอนอกแฝกคิดวุ่น เป็นแม่ทัพ ยกทัพมาจากเมืองทวาย โดยพระยาทวายเป็นกองทัพหน้าถือพล 3,000 คน อนอกแฝกคิดวุ่นเป็นกองทัพหลวงถือพล 4,000 คน และจิกสิบโบ เป็นกองทัพหลังถือพล 3,000 คน รวมทั้งสิ้น 10,000 คน เดินทางเข้ามาทางด่านบ้องตี้ เข้ามาตีหัวเมืองไทยฝ่ายตะวันตกตั้งแต่เมืองราชบุรีเมืองเพชรบุรี และลงไปบรรจบกับกองทัพที่หนึ่งของพม่าที่เมืองชุมพร ฝ่ายกรุงรัตนโกสินทร์จัดแบ่งกองทัพ เพื่อสู้กับกองทัพพม่าออกเป็น4ทัพ โดยในกองทัพที่3ให้เจ้าพระยาธรรมาธิกรหรือบุญรอด กับเจ้าพระยายมราช ถือพล 5,000 คน ไปตั้งอยู่ที่เมืองราชบุรีโดยมีหน้าที่หลักๆคือ คอยรักษาเส้นทางลำเลียงของกองทัพที่สองของไทย ซึ่งมีกรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถเป็นจอมพลแม่ทัพถือพล 30,000 คน ไปตั้งรับที่เมืองกาญจนบุรี คอยต่อสู้กับกองทัพหลักของพระเจ้าประดุง ที่จะยกเข้ามาทางด่านเจดีย์3องค์ และคอยต่อสู้กับกองทัพพม่าที่จะยกขึ้นมาจากทางใต้ หรือจากเมืองทวายผ่านเข้ามาทางด่านบ้องตี้ เดินทัพถึงเมืองราชบุรี การเดินทางกองทัพที่สองของอนอกแฝกคิดวุ่น ที่เข้ามาทางด่านบ้องตี้เส้นทางค่อนข้างลำบากทุรกันดาร มากกว่าทางด่านเจดีย์สามองค์ ช้างม้าและพาหนะเดินยากจึงเดินเข้ามาถึงช้าที่สุด มีการตั้งค่ายที่เมืองราชบุรีดังนี้ พระยาทวายกองทัพหน้าตั้งค่ายที่ทุ่งทางตะวันตกของเมืองราชบุรี หรือบริเวณแถวหนองบัวนอกเทือกเขางู อนอกแฝกคิดวุ่น แม่ทัพหลวงตั้งอยู่ที่ท้องชาตรีซึ่งก็คือบึงใหญ่แถวอำเภอจอมบึงซึ่งปัจจุบันน่าจะเป็นบึงจอมบึง จิกสิบโบกองทัพหลัง ตั้งอยู่ที่ด่านเจ้าข้าวริมแม่น้ำภาชี ปัจจุบันก็คือด้านเหนือตำบลป่าหวายอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เจ้าพระยาธรรมาธิกรหรือบุญรอดและเจ้าพระยายมราชซึ่งเป็นแม่ทัพรักษาเมืองราชบุรีอยู่ มีความประมาท ไม่ได้จัดกองลาดตระเวนออกไปสืบข่าวข้าศึก จึงไม่ทราบว่ามีกองทัพพม่าเข้ามาตั้งอยู่ที่เมืองราชบุรีถึง3ค่าย จนกระทั่ง กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ซึ่งหลังจากมีชัยชนะทัพพม่าที่ลาดย่าจังหวัดกาญจนบุรี จึงมีรับสั่งให้ พระยากลาโหมราชเสนาและพระยาจ่าแสนยากร คุมกองทัพลงมาทางบก จึงทราบว่ามีกองทัพพม่าตั้งค่ายอยู่ที่นอกเขางู จึงยกกองทัพเข้าตีค่ายพม่า ได้รบพุ่งกันถึงขั้นตะลุมบอน กองทัพพม่าต้านทานกำลังไม่ไหว จึงแตกพ่ายทั้งกองทัพหน้าและกองทัพหลวง ฝ่ายไทยจับเชลยพม่าและเครื่องศาสตราวุธช้างม้าพาหนะได้เป็นจำนวนมาก ส่วนทัพพม่าที่เหลือหนีกลับประเทศพม่า ออกไปทางด้านเมืองทวาย หลังจากกองทัพของพระยากลาโหมราชเสนาและ พระยาจ่าแสนยากร ก็เดินทางต่อไปช่วยทางเมืองชุมพรต่อไป เมื่อกรมพระราชวังบวรสุรสิงหนาถ เสด็จยกกองทัพหลวงมาถึงเมืองราชบุรีทรงทราบว่าเจ้าพระยาธรรมาธิกรหรือบุญรอดและพระยายมราชมีความประมาทเลินเล่อ จึงมีพระราชบัณฑูร ลงพระราชอาญาแม่ทัพทั้งสอง จำขังไว้ที่ค่ายทหารเมืองราชบุรี และขอพระราชทานประหารชีวิตเข้าไปยังกรุงรัตนโกสินทร์ แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงเห็นว่าแม่ทัพทั้งสองเคยมีความดีความชอบมาก่อน จึงมีสารตอบขอชีวิตไว้ แต่โปรดให้ลงพระราชอาญาทำโทษตามกฎพระอัยการศึก กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ จึงลงพระราชอาญาให้โกนศีรษะแม่ทัพทั้งสองเป็นสามแฉก แล้วแห่ประจานรอบค่าย ถอดเสียซึ่งฐานันดรศักดิ์ ส่วนนายทัพในกองที่เหลือให้ลงพระราชอาญาเฆี่ยนโบยทั้งสิ้น ครับและนี่ก็คือประวัติ ของเขางูในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ศึกสงครามเก้าทัพที่เราเคยได้ยินกันมา